สวีดัสสวัสดีทุกท่านอยู่กับผมนาย Kaito GH เกม Horror นะครับตอนนี้อยู่เกม Dungeon Nightmare นั่นเองนะครับ Start Night 1โอเคเพิ่งเริ่มเล่นเลยครับ Run and Never Look Back วิ่งแล้วหันกลับไปมองนะครับ นั่นไง อ้าวกูอยู่ที่ไหนเนี่ย Night of Seven เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรนี่ อยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้น วิ่งได้นะครับกดชิปวิ่ง ตะกี้ของเข้ามาในตัวเฉยเบย อ๋อกดคลิกซ้ายค้างนะเพื่อเปิดประตู ไม่เปิดได้น่ากลัวมากครับ มีฝุ่นเนี่ยเพิ่งถือเพิ่งทำดีเนี่ยปิดด้วย อุ้ยโอ้โหนิดหน่อยก็เอา <laughs> ให้ตายเถอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห หมอบไม่ได้นะครับ โจรนะมีผ้าคาดปากอะไรอย่างงี้เอ้ยคาดตาเดี๋ยวมาคาดปาก นิดหน่อยก็เอาโว้เกมนี้ เพิ่งเล่นเนี่ยแต่ว่า First Touch นะครับ ใครที่เคยเล่นแล้วนะ ก็บอกได้ว่าจะมีการแนะนำอะไรก็ได้นะครับแต่ขอร้องอย่าสปอยแล้วก็อย่าด่ากันมากเกินไป ไม่เอาแล้วนะ เหมือนมีอะไรอยู่ตรงกลางครับมีเก้าอี้นะครับกับโต๊ะ เฮ้ยมีทองแท่ง คือ ไม่ได้กดอะไรทำไมมันอุ้ยอย่า ไม่ได้กดอะไรทำไมมันเข้ามาในตัวผมวะ โอ้ยจะตกใจวันที่6มีบางอย่างเห็นฉัน and just me to the room พาฉันมาที่ห้องนี้ It went away after I closed มันหายไปมันจากไปเมื่อฉันปิดประตู ข้างไหนวะ มืดจังเลย เฮ้ย ก็ ต้องในวิทยาศาสตร์ทำไมมันดืนแปลกๆเปิดครับเปิดช้าหน่อยแต่ก็เปิดครับ ไม่มีอะไร โอ้ อยากด่าเหลือเกิน ตรงนี้ดู มืดด้วยนะครับ นี่คือเกมนี้มันไอ้ทำอะไรวะ วิวแมทให้กด M นะครับจะดูแผนที่ โอ้แม่งบอกด้วยว่ากูเดินไปไหนมาไหนอ๋อถ้าทางนี้ก็ เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะเขาวงกตเหรอใหญ่จังวะ อะไรครับทางนี้เราเข้าไปอีกแค่อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรเฮ้ยตะกี้เห็นอยู่ไหน สัตว์หายไปแล้ว โอ้ no ไม่นะครับ ทองแท่งแหนบ First Aid Spray ไม่รู้อะเก็บหมด ไม่เอาเลยนะไม่เจอตัวอะไรนะ ไม่เอาเลยนะไม่เอานะ หลังไม่มีนะครับ มีหีบ2หีบนะครับ มีทองแท่ง1อันนะครับ แล้วก็หีบอีกอันหนึ่งมา โอ้ยทองแท่ง2แม่งดูดเข้ามาเลย เก็บทองแท่งอย่างเดียวนะครับ มีเสียงแมงวันอยู่ด้วย เงียบครับเงียบกริบ กดแผนที่ดู คือเหมือนกับทางมันไม่ค่อยจะเชื่อมกันใช่ไหม ไม่ขีดได้หามากครับบอกตรง ผมต้องตะลุยทั่วแมปเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคจัดไปครับเราจะขึ้นไปชั้นบนก่อนนะครับไปทางเหนือแล้วกัน เรียกง่ายๆขึ้นไปข้างบนอะไรครับ มีห้องตรงนี้นะครับ ซีเรียสนะครับ ซีเรียสนะเฮ้ย เสียงคนกระซิบ ด้วย ไม่มีอะไรนี่หว่าโว้ ประตูครับ เปิดช้าจังวะน่ากลัวเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเจ๊ด้วย ไม่อ้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียบนี้อุ้ยนิดหน่อยก็เอาอีกแล้วหนีหนีโดครับโดโดมีเวลามาโดทางไหนทางไหนครับวิ่งแล้วติดอะไร มึงติดอะไร ทำไม เดิน โดครับโดหมด โอ้ยอยู่ข้างๆโอ้กรีด เฮ้ยทำไมมันเดินวะ แป๊บนึงแมปอยู่ไหน วิ่งวนกลับมาที่เดิม ตรงไปเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงขึ้นไปข้างบนเนอะ ทางไหนวะ โอ้ยดักหน้ากูอีกแล้ว เดี๋ยวแมปอยู่ไหน โอเคครับเรากลับมาที่ไหนก็ไม่รู้ ตรงขวาแล้วก็ขวาสองรอบนะครับ ขวาสองรอบ ตัวอะไรตามกูมาวะ ดนตรีมึงก็เล้าหรือเหลือเกิน ไม่เอานะครับไม่เอา อุ้ย เดี๋ยว ตัวอะไรอะฮะ เราอยู่ในห้อง อะไรวะ ไม่รู้ห้องอะไรนะ ดนตรีเหมือนจะแบบว่า กำลังจะหมดไปนะครับ ตะกี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะแต่ ต้องหนีครับหีบไม่มีอะไรอีก เซฟยังไงวะเกมนี้กด ESC อ้าวแม่งออกเฉยเลย โอ้ เพีย ปวดหัวด้วยไม่รู้เกมนี้ทำไมให้เก็บให้ครบแล้วก็จบประมาณนี้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดอยากให้มีต่อนะครับ ก็ request กันมาได้นะ พาเองที่ออกแต่ part หน้าถ้าเกิดอยากให้เล่นต่อกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะสวัสดีครับเก็บเกมนี้ Dungeon Nightmare นะครับก็ไว้ฆ่าเวลาสำหรับคนที่ชอบเกม Horror นั่นเองนะครับสวัสดีคุณผู้ชม